ลดน้ำหนักยังไงไม่ให้ผิวหนังย้วย คลิปนี้มีคำตอบค่ะ แต่ก่อนจะฟังอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ตาลด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ขอบอกก่อนนะคะว่าถ้าเกิดสมมติว่าคนที่มีน้ำหนักตัวที่เยอะนะคะหนึ่งร้อยกิโลขึ้นไปเนี่ยเวลาที่ลดน้ำหนักเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องปกติที่เราจะมีผิวหนังที่ย้วยแล้วก็ผิวหนังที่ไม่กระชับ ทีนี้นะคะ วิธีการที่จะทำให้ผิวหนังของเราไม่เหี่ยวไม่ย้วยในช่วงเวลาที่เราลดน้ำหนักแล้วเนี่ยตาลแบ่งออกเป็นสองข้อด้วยกัน อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของการกิน การกินเนี่ยในช่วงแรกๆของการลดน้ำหนักเนี่ยเราไม่ควรที่จะลดแคลอรี่ให้มากเกินไปหรือว่าลดการกินอาหารแบบหักโหมนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราลดแคลอรี่หรือว่าเรากินอาหารน้อยเกินไปเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายของเราอยู่ในสภาวะการอดอาหาร ทีนี้นะคะ เมื่อร่างกายของเราอยู่ในสภาวะของการอดอาหารเนี่ยร่างกายของเราก็จะชัตดาวน์ระบบเผาผลาญตัวเองทันที หลังจากนั้นนะคะ น้ำหนักคุณจะไม่ลดลงต่อ แล้วมันก็จะทำให้คุณมีโอกาสที่จะโยโย่ได้สูงมากๆค่ะ ข้อที่สองนะคะ ก็คือในเรื่องของการออกกำลังกาย การออกกำลังกายเพื่อลดไขมันนะคะ ถ้าเราออกกำลังกายแบบ cardio ถ้าเกิดสมมติว่าคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะก็แนะนำนะคะ ให้เราวิ่งช้าๆไปก่อน เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราวิ่งเร็วเกินไปเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยบาดเจ็บได้ง่ายขึ้นเนาะ ก็แนะนำให้วิ่งเร็วสลับช้านะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ทำ weight training ควบคู่กันไป เพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อทำให้ร่างกายของเรามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง แล้วก็มีเตาเผาที่ใหญ่ขึ้น ก็จะสามารถทำให้เรานะคะ มีผิวหนังที่ไม่เหี่ยวไม่ย้วยหลังจากที่เราออกกำลังกายนั่นเองค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ การลดน้ำหนักเนี่ยเราจะต้องลดแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป เดือนหนึ่งนะคะ ไม่ควรเกิน สี่ถึงห้า กิโล ถ้าเกิดสมมุติว่าเราลดน้ำหนักนะคะ เยอะเกินไปในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยมันก็จะมีโอกาสเสี่ยงทำให้เราเนี่ยมีการโยโย่ได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือในช่วงเวลาที่เราลดน้ำหนักอย่าลืมนะคะ กินสารอาหารให้เพียงพอแล้วก็ที่สำคัญโปรตีนนะคะ เราจะต้องกินให้ถึงในปริมาณที่ร่างกายของเราต้องการ ก็จะสามารถที่จะช่วยทำให้เราผิวไม่เหี่ยวไม่ย้วยในช่วงเวลาที่เราลดน้ำหนักค่ะถ้าเกิดสมมุติว่าใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจเอาไว้ได้เลยค่ะ ไว้เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน